เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสะเก็ดพระอารามหลวงนะครับเปิดเผยว่าจากเหตุการณ์เศียรพระพุทธศากยมุนีศรีเวียงพิงพระพุทธไสยญาติปางเสวยสุขขนาดใหญ่ซึ่งทางวัดพระธาตุดอยสะเก็ดเพิ่งมีพิธีเบิกเนตรไปเมื่อไม่นานมานี้เกิดการหักโค่นลงมาได้สร้างความสะเทือนใจให้กับพุทธศาสนิกชนนะครับซึ่งสาเหตุของเหตุการณ์นี้น่าจะเกิดจากฝนที่ตกอย่างต่อเนื่องทำให้น้ำซึมเข้าไปในโครงสร้างของเศียรพระและเมื่อรวมกับน้ำหนักของดินที่อุ้มน้ำทำให้โครงสร้างรับน้ำหนักไม่ไหวจนทรุดตัวแล้วก็หักลงมาครับ
หลังเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะทางวัดได้ทำการปิดกั้นพื้นที่เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายกับผู้ที่ผ่านไปมาและกำลังเร่งดำเนินการซ่อมแซมโดยคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ3เดือนในการบูรณะให้กลับมาสมบูรณ์ดังเดิมและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความกังวลใจให้กับชาวบ้านและพุทธศาสนิกชนเป็นอย่างมากทางวัดได้ยืนยันว่าจะเร่งดำเนินการซ่อมแซมให้เร็วที่สุดและจะจัดพิธีบวงสรวงเพื่อเป็นการขอขมากรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะเราไปรับฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
ญาติโยมทุกท่านก็อย่างมาภาพได้กล่าวเนาะอย่าได้ตระหนกตกใจอย่าได้คิดถึงอาถรรพ์ถึงสิ่งไม่เหมาะสมเลยเนาะ อยากจะเชิญญาติโยมทั้งหลายถ้ามีน้ำจิตน้ำใจ รักพุทธศาสนารักวัดรักวาก็มาช่วยกัน บริจาคจตุปัจจัยช่วยอาตมา ก็จะทำให้เสร็จตั้งแต่3 เดือนคืนประมาณไม่เกิน5 เดือนนะโยมเนาะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยดีงามนะโยมพากันมาไหว้มาสามากราบนะโยมเนาะจะได้ เป็นกุศลผลบุญเป็นอานิสงส์เรียกว่า ลบล้างสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม ให้เป็นสิ่งที่ดีจากวิกฤตให้เป็นโอกาสสืบต่อไปเจริญพร
ครับและก็ในช่วงเช้าวันนี้ที่ผ่านมานะครับนายจักรินทร์สิริธรภูมิในอำเภอดอยสะเก็ดนำเจ้าหน้าที่แล้วก็สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองรวมถึงเจ้าหน้าที่กองช่างเทศบาลเชิงดอยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเข้ามาตรวจสอบเหตุการณ์ดังกล่าวแล้วแล้วก็จะร่วมกันหาแนวทางในการแก้ปัญหาป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ขึ้นอีกนะครับไปฟังเสียงท่านนายอำเภอกันครับ
คือ เรื่องนี้เป็นเรื่องของศรัทธานะครับศรัทธาแต่ก็ต้องควบคู่ไปกับเรื่องของความ ปลอดภัย